สบายดีพี่น้องไปหาหน่อไม้มาแกงข้าวไอ้อ้นกับแม่น้อย
หายใส่สนอม
จักบูฮูนึงท่าบอกกุ้งอยู่ บอกกุ้ง
เปิดห้องบอกกุ้งพี่น้อง
หาอยู่โน่น
อยู่ไหน
มาแล้ว
หาอยู่โน่น
เบิ่งพี่น้องสาวนอมเพิ่นเป็นหยัง สาวนอมอยากได้สาวนอมอยากได้
อยากได้ก็เด็ดเอา
เบิ่งซอน เบิ่งพี่น้อง
เป็นแผ่นอยู่
กล้องกระสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า เบิ่งพี่น้องสาวนอม
ตำแซ่บเลยนี่
สุกสาวนอมลองเอาเลยจะได้จักดอกกระเด็ดเอา
ตำทะเลแซ่บเลยนี่ตำบัวนี่
มา ป้าพี่น้อง
ป่าแม่บ่แพง
ป้า ป้าป้าป้า ป้าพี่น้อง
เออสวิงตักเลยบ่แพง
ตักป่าบ่
ดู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 ปลา
ปลานิ่นเนี่ยเลี้ยง
โอ้โห
บ่แพน
เอาไหม
บ่ทัน
ได้เสย
บ่ได้ ป่าแห้งไว
ป่ายังบ่แพง
ปลานิ่น ปลาปากบ่ นาน นี่ป้าบ่แพง
เกลือก่อนจังได
ป้าพี่น้องเห็นบ่ดอกบัว
จอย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 
เพิ่นเรียกป้าพี่น้องเพิ่นเอิ้นป้าสอนอพาแซ่บ เบิ่งเพิ่นห้องป้าห้องไม้ห้องไม้ให้พี่น้องเบิ่ง
จอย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 
เอิ้นใหม่เด้อจ้อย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 
เบิ่งสอนอเพิ่นเอิ้นป้าเด้อพี่น้อง
ก็มีพี่น้องครบหมดแล้วอยู่นี่
บ่แพ้เฮ็ดหยังนะ โอ้ยพอดียั่วเฮ็ดป้าตื่นซื่อ
บ่เลิกแน่นอนนะบ่กุ้งน่ะ
ๆบ่เลิกลองเบิ่ง ลิบหัว
ให้บ่แพ้บ่บ่บัวบ่เลิก
บ่เลิกบ่ลองเบิ่งดูฮะลองลงเบิ่งดูผู้ใดผู้หนึง อยากได้จักดอกกระเด็ดเอาเอาสอนอมลง เป็นสาวเจ้ย
ป่า
ไปไปไปบ่แพนพากันไปหาหน่อไม้ซะก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้
อะไรสิ
เห็นแล้ว
อิหยัง ควายจิโร่
จ้า
สอนอไปควายจิโร่พี่น้อง
เสียมในการน้อยกระหันเลยแท้เลย น้อยเข้า
ควายจิโร่พี่น้องควายจิโร่
พอได้ตัวค่อยคุดเลิกค่ะ
บ่เลิกดอก
ขี้ทรายเลิกได้น้องนกเลย
บ่เลิกบ่เลิกสิเห็นเลยกูจุดดี
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขี้ตัว บ่มี
เดี๋ยวจ้า
ตัวหนึ่ง
จกดู
อันนี้
เออเห็นแล้ว
บ่แพนเอาปลาได้ละ
เอาตัวใหญ่นะ
ผักแน่ได้สอนอมเลย
นะบ่แพน
เอามองเลยยังจังสิได้กิน
ดิบให้ดูพี่น้อง
โอ้ยอย่าว่าจังซั่นก่อน
ปล่อยเถิด
ออกแสงได้
เด้ได้แล้วพี่น้องสาวนอมพาแซ่บเฮ็ดแล้วพี่น้อง
แซ่บบ่บ่แพน
เก่งใส่กิโลเนาะ
ปิ้ง
ไปเข้าไปหาน้ำไม้พี่น้องบัดนี้ ใกล้สิฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เพื่อนให้พวกว่านะ
เนาะเห็นเห็ดปวกจากหมู่หนึ่งพอดีเนาะ
โอ้เราไม่ไล่นี่เฮ้ย
ระวังไล่ได้บ่แพ้ปกปกปก
ป๊บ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 อย่าไล่
น้ำไม้ไหล
โอ้บอกแม่ขวดจิโร่บอกแม่
เสมาเสมา
นี่บ่ว่าแพน
เอาเสียมาไหม
พี่หน้าทางพี่หน้าบ่แพนลายพี่ นี่ทางสาวสนุกพี่
เอามาคุดขวดจิโร่กันนี่
ถ้า
มาพุทธนี่
เห็นจีรอพี่น้อง
เฮ้ย
ขวดเฮ็ดไม้นะให้บอกฮู้นะ เห็นวะ
แม่นบัวเนี่ย
แม่นแล้ว
บัวที่เลย
บ่เชื่อ
โอ้ยจะถอยขึ้นมา
ที่เลย
แม่นบ่
แม่น แม่นขุดไปโลด ขวดเฮ็ดไม้ พอแพนขุดมาหน้าสิ ขวดอยู่ทางหน้า
เดี๋ยวฮูไปหาเจ้าหัว
คุณง่ายอยู่ดอกขี้ทรายเนาะ
เห็นมาเห็นแห่
ค่อยๆถ้าขาดครึ่ง
อย่าคิดว่ามันสิตื่นนะบ่แพน
อ่ะก็เว้าข่อยเฮ็ดใหม่เนาะ
ตัวมันตื้นแล้วเนาะ
อืม
โอ้ยอุ้ย
<laughs> ตกใจ
ตกใจ
คือได้คนไปให้คืออยู่แล้ว
คือหยัง
ใครวะ
คือ
มันนูวะ
คือตลก อะไรนี่ บอกแฟนเหลือแหละ
อย่าได้แต่กล้องแล่นนะแต่นั้น
แล่นระวังได้ลูกกายลงหนองนะ
โอ้ยาวเลยเนี่ย มัน
บ่ได้เลยไปว่าเขาว่าไปเอาน้ำไม้ไป
ได้
ได้บ่ จังไดก็ต้องได้พี่น้องเด้พี่น้อง
ปลาสิขึ้นแล้วพี่น้อง
หามาให้เบิ่งก่อน
นะ
โตซำได้
ตกดากพี่น้อง
ตกได้
เปิดได้
ไปตีนไป
อ๋อ
โอ้ตัวแม่
ตัวใหญ่ฮะเลย
ไข่เต็ม เจ็บค่ะนะ
มันจะขึ้นไข่แล้วเด้
ไป
เก่งแค่จิโร่เก่งแค่จิโร่
ไป
เห็นกบพี่น้องเห็นกบเห็นกบ
เราแต่พวก
ไปแล้ว
โอ้
เอาไปเลยเจ็บเจ็บ
ทันบ่ทันบ่
โอ้ยลงน้องแล้วโอ้ย
โอ้ยแล้วบ่ได้
หน่อไม้เจ้าน้องปลาแจ้
ปฏิทันมันกบงานเนี่ย
น้องปลาแจ้หน่อไม้เจ้าน้องปลาแจ้
มันเขียนแค่นี้
โอ้ย
บ่เคยเห็นกระเทือนไม้ลายแบบนี้
เอาแม่
โอ้เต็มเลย
โอ้พี่น้อง
ไม่เคยเห็นค่ะน้องไม้ลายแบบนี้
โอ้ ยพี่น้อง
ปินมาทางพี่แน่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่ปาดพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
งูงู
ต้ม บ่อแพน
บ่แม่นโอ้ขี้กระเดือก
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนี่แซ่บเลยปะกุ้งเข้ามาพี่ นี่
ใช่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 
เฮ็ดหนวดโอ้ตื่นแล้วพี่น้อง
เห็ดนวดผู้เฒ่า
โอ
พี่น้องบอกแพ้นี่
้
ไม่ได้นะไม่ได้นะคอยตกใจนะ
พอมันหลาย
ชื่อเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดนวด นวดเรือพฤษี
เฮ็ดหนวดพลสี
พอเบิ่งนี่พี่น้องผมกับโบ๊ะพี่
โ
เมืองหน่อ
ห่อ
แกงเลยสนอมพาแซ่บ
ไม้เข้าไป
อเค
จ้า
พอแกงเลยเอ้า
เฮ็ดนวดพระฤาษี
ก่อเดียวจบเนาะก่อเดียวจบเนาะ
แม่น
เอามาต้มน้ำต้มจ้ำแจ่วพี่น้อง
พอเดี๋ยว
เนาะบ่แพ้
สนอมพาแซ่บ
เอามาซุปใส่หมูสามชั้นพี่น้องแม่นมื้อแลงเฮาเฮ็ด
แม่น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 
สนอมพาแซ่บ้มีดมีดมีด
โอ พี่น้อง
อ่ะมีดอ่ะ
สีลมเลย
ชอบไหมชอบไหมเจ้าหาชอบไหม
จ้าจ้า
เอา
เอามา
ป้าแป๊บเดียวพี่น้อง
บ่อันแดงบ่เอาเนาะ หลายขนาดพี่น้อง
ป้าได้เฮ็ดนวดพระฤาษีมาแกงพี่น้อง
โอ้ย
คัก
เอ้ย
สนอมพี่น้อง
คักเฮ็ดเนี่ยนะ
เฮ็ดนวดเฮ็ดนวด
แม่
หลายเนาะ
แม่
โอ้คักอะไรพี่น้อง
หน่อไม้ก็หลายพี่น้อง
เฮ็ดอันนี้ก็เจ้าขายกอง5,000น้อยเดียวนี่นะคอยซื้อมา
มันหายากเติมเนาะ
แม่น
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
นั่น
โอ้หน่อไม้เอ่ยเจ้าอยู่หรือไม่
รู้รู้รู้
สาวนุกเป็นผู้ซอยพี่น้อง
ทีมงานแม่เลี้ยงเดียวมาหามือนี้ สิหาไปแกงซุ่ม อ๋อ บ่คิดว่าผ่านว่าที่ได้เจอเจ้าพี่น้องเลย
ทางนี้ได้ทางนี้ได้สับไปแต่ได้
ฟังพี่พี่น้องให้เบิ่งโอ้
ฝั่งนี้บ่ปากบ่ตีพี่น้องฮักอย่างเดียว
ฝั่งนี้ฮักอย่างเดียวพี่น้องมากำลังมันเลย
สาวนุกนะ
ก็เดียวว่าแบบบักคุ้มเลยนะพี่น้อง
จะได้มาเห็นแล้วได้สาวนุก
โอ้ยขอเยอะซะเนาะแซ่บ
ได้พี่น้องสาวนอมก็อยู่คนละพังก่อนน้ำไม้พี่น้อง <laughs> ได้บ่ทางนั้นได้อยู่บ่
ได้อยู่ฮักเอาน้อยๆนั่นพี่น้อง
โอ้แต่
บ่เป็นมาลากตั้งเอาเลยเด้อพี่น้อง
มาเท่าไรก็บ่ผิดหวังนะอยู่นี่อยู่สวนพ่อเสี่ยวนี่
พอเชื่อนพอหวานเนาะ
พ่อเสี่ยวตื้อ
พอเสียตื้อ
สุกหลังใส่บาทนี่นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันขึ้นยาวแล้วกับว่าเอามันซะดอก
เจ้าก็หาตัวต่ำๆเนี่ยนะมันลายอยู่
จ้าเอาตัวยาวมาชูเอาซะเอาไว้ให้เพิ่นเป็นหมู่เพิ่นอีกสุดหน้า
วันนี้พี่น้อง
เต้นอย่างเดียวค่ะพี่
เห็นหน่อไม้ด้วยจ้ะ
เจ้าโคโยตี้น้องมีหน้าที่คือเต้นพี่น้องโอ้โอ้โอ้ตาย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 
บ่เคยเห็นจะเชื่อหน่อไม้แบบนี้นะสนุก
โอ้ยจากอยู่ไสเนาะขอเห็นหน่อไม้กินนี่
จนว่าเต้นใส่เนาะ
หอบเลยพี่น้อง ทั้งเต้นทั้งเมื่อย
เห็นหน่อไม้
เบิ่งคักเลยพี่น้องบ่ได้เมื่อยหาน้ำไม้ดอกเมื่อยเต้นนี่แหละ
เห็นหน่อไม้ด้วยจ้ะ
ทั้งมันทั้งหมวนทั้งมัน อุ๊ยอุ๊ยหน่อไม้
ป้าบอกเพนฮักกันนะพี่น้อง
พูด
บ่แพนเห็นบ่ทางนะหลายอยู่บ่
เฮ็ดหน่อพฤาษีนี่จนเฒ่า
มีอยู่ได้มีอยู่ได้
อุ้ยต่ำนี่นี่
คานไปพี่น้อง
โอ้ย จะนอนมานอนต่ำนี่ในตีนเจ้าเหรอแม่เด้อ
สาวนอมหาเป็นคนซ้อมพี่น้องเอ้ย ซ้อมนำบ่หวัดบ่ไหวพุ่นแล้วเนาะสาวนอม
นั่นคือจะนอน
โอ้ เต็มกระตาแล้วพี่น้อง
เยอะแยะ
นี่แล้วนั่นแหละ
ป้าอีหยังบาดมือคนคือสิเจ็บเจ็บแสบ
สงสัยเจ้าของเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
นี่เนาะ นี่โนตามโนตาม
เด้เพิ่นมาแล้วพี่น้องเด้เพิ่นเลี้ยงควาย
แม่นะ
อืม
เลี้ยงควายเลี้ยงงัวเพิ่น
ปลาตะเกียบปลา
ไปปลูกใบมีเพียงไงบ่กุ้ง
ยอดอ่อน
ไปปลูกใบมีเพียงไง
บ่แพ้เป็นหยัง
บ่แพน เป็นยังทางนะ
งู
งู <laughs> เจ้าสิกินงูบ่งูคือสิกินเจ้าบ่ได้ดอก
เจอเว้ย เจอพญานาคทักษิณแล้ว
ไม่ยังนะ บ่แพน
โอ้ไม้ขยุงเลยนี่100 ล้านเลย
โอ้ย สิรวยบัดนี้แล้วบ่แพนเนี่ย
สาวนกสิได้เป็น
เป็ดเจ๊
เศรษฐี
โอ้งามเลยไหม
เตรียมตัวเลยนะสาวเนาะ
ขยุงบ่
บ่แม่นแม่นหยัง
งาม ลีลามันแบบทรงแบบ
อ๋อแบบเป็นทรงสวดทรงเนาะ
อีคักเลยคัก ไปคักเลยเนี่ย
ถ้าเป็นผู้สาวเด้อจ้ะสาวขึ้นใหม่เนาะ
ผู้สาวกับผู้แล
อ๋อ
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 ต้องพี่น้องเลยโม
ต้อง
โมโม
ระวังเด้อนอนนอกมุ้งได้หมดแรง พอแล้ววันนี้
พอแล้วพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพี่น้อง
หลายขนาดพี่น้อง
เต็มแล้ว
มึงด้วยให้สนอม เปิดให้เพิ่นเบิ่งเด้อเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งป้าตัว
ได้ไหม
เต็มกระตาพี่น้อง
เต็มกระตาพี่น้องเอ้ย
ได้ไหม ดูลายแล้วพี่น้องพันล้าน
ไม่ดูลายพันล้าน
ว่าไป
ว้า
เพราะว่า
ตาห่างแท้บ่แฟน
อันนี้ก็จะไปขายซื้อรถเก่งเลย
ขออยู่นำทางหลังไงเด้อ
การได้รถเก่งมากให้ สาวน้องขี่ทอกวันนะพี่น้องเลย
พี่ของคน
<laughs> บอกกุ้งนะจ๊ะ
เป่ากุ้งขี่น้ำมันขี่
บ่พูดขี่แว่น
ข้างหลังมันเลยนะ
ทีหลัง
หลังคาหลังคา
หลังคา
หลังคารถ
ตามหาเจ้ามาจากปีแล้ว100 กว่าปีแล้วเนี่ยไม่ไง
โอ้ย
พญางูเลย
โหด
ซกซกวะ
แม่งูเห่าพี่น้องเอ้ยบอกแพนตัวสาวนกว่างูว่าตกใจอย่างสุดขีด
ไปพี่น้องไปออกมาเลย
เอา
ทางว่ากุ้ง
นี่ค่ะไม่ค่ะนอนนะคะเอาไหมค่ะ
ไปเลยไปเลย
บ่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  ไปออกพ
มันบ่ได้ยาวนะนี่ค่ะ
ออก เก็บใบย่านาง
หลายเนาะค่ะอยู่นะ
ได้อยู่ เออในทางอย่างเออเดี๋ยวหน่อไม้สมุนไพรบ้าน
ทางไปหน้าเพิ่นนั่น
หน่อไม้ไผ่บ้านก็มีเนาะ
นี่สนอม นี่สนอมป้าเด้อ สดๆเลยนี่ หลายพี่น้อง
บอกแพงกำลังคุดจิโร่อยู่พี่น้องเอ้ยซับแล้ว
เครียดเอาเครียดเข้าไปจี้
โอ แล้วเป็นงูบ่
งูเหรอ
ว้าต้องเอาเครียดเอาเครียดไปกิน
งูเห่างูเห่าบ้ากระดิ่งมั้ง
งอปากกระดิ่ง
มีงูเห่าปากกระดิ่งพี่น้อง ลาพี่ลาน้องมากันเด้อจ้าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้องพาแซบเด้อพี่น้องแล้วก็ช่องบ่าวแพนสาวนุก แล้วก็
กุ้งเบาลาวน้อง
กุ้งบ่าวลาว
กุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์พี่น้องลง
กุ้งบ่าวลาวน้องนนท์เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายบายพี่น้องนะ
เอาบ๊ายบายแน่บ่าวแฟน
บ่าวแพนยังคุดจิรออยู่พี่น้องแป๊บนึง
คำหัวนี่
เอาสาวนก ชึบ
มีหอยคำพี่น้อง
มันอย่าง
บ๊ายบายพี่น้องเบิ่งเหือ มาแต่เก็บยานาง
งูหัวนี่
โอ้ย
เบิ่ง
โอ้เอ๊ะอยู่อันนี้